ก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัตพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบในหนัง เอ วี กันทุกๆคนนะครับ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยกันนักพากย์แล้ววันนี้ผมก็เอาหนัง เอ วี ญี่ปุ่นงานดีๆมาแนะนำกันอีกแล้ว และเธอคนนี้ก็มีชื่อว่า กูไม่รู้ และเหตุผลที่ผมไม่รู้ว่าเธอคนนี้นั้นคือใครและชื่ออะไรก็เพราะว่าเธอนั้นไม่ใช่นางเอกของเรื่องนี้ แต่ทว่างานแม่งโคตรดีงั้นเรามาดูนางเอกของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า และเธอคนนี้ก็คือนางเอกของเรื่องโอ้โห บอกเลยว่าสู้ตัวประกอบไม่ได้เลย และเธอคนนี้ก็มีชื่อว่ามิซุกิยาโยอิถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฟัง spoil เรื่องของเธอคนนี้กันเลย
และก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปโดย โซบเบต หนึ่งสี่เก้า ใครที่สนใจแล้วก็คลิกไปที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปได้เลย
และพอเปิดเรื่องมาก็จะเห็นพระเอกของเรื่องกับแฟนที่เธอนั้นอาศัยอยู่ที่ห้องเดียวกัน และเธอทั้งสองคนนี้ก็เป็นแค่นักศึกษามหาลัย และพอเช้าวันหนึ่งตอนที่พระเอกนั้นกำลังจะออกไปเรียนเธอนั้นก็มาพูดกับแฟนว่านี่นี่เสียนงี้เหนื่อยขอสีแน่ได้บอและพอแฟนของพระเอกได้ยินอย่างนั้นเธอก็ยิ้มออกมาและเธอก็พูดว่านี่เธอต้องไปเรียนนะ เดี๋ยวก็ไปเรียนสายหรอก แต่ทว่าตัวพระเอกนั้นก็ยืนยันกับเธอไปว่าตอนนี้นั้นเขาโคตรจะเซียนเลยโหหน้ามืดตามัวแทบจะทนไม่ไหวแล้ว แต่ทว่าแฟนของพระเอกก็พูดออกมาว่าถ้าเธอกลับมาเมื่อไหร่เราค่อยมาโฮราโฮรากันนะ และสุดท้ายพอพระเอกได้ยินอย่างนั้นเขาก็ยอมที่จะไปโรงเรียนทันที และในจังหวะนั้นโทรศัพท์ของเธอคนนี้นั้นก็ดังขึ้น และคนที่โทรมาก็คือพี่สาวของเธอคนนี้นั่นเอง และพี่สาวของเธอคนนี้ก็คือมิซุกิยาโยอิหรือก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเอง มิซุกินั้นโทรมาหาน้องสาวและก็พูดออกมาว่าให้น้องสาวนั้นช่วยไปรับเธอมาที่นี่ทีเพราะว่าเธอนั้นจะขอมาพักอยู่ที่นี่สักพัก และสุดท้ายเนื่องจากทนความตื้อของมิซุกิไม่ไหวเธอจึงจำเป็นต้องยอมไปรับพี่สาวของเธอนั้นมาที่นี่ และต่อมาพอพระเอกนั้นกลับมาจากโรงเรียนเขาก็ต้องพบว่าประตูห้องนอนของแฟนเขานั้นเปิดอยู่ และพอพระเอกนั้นชะเง้อหน้าเข้าไปมองสิ่งที่เขาเห็นนั้นต้องทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาเห็นตรูดและสิ่งที่เขาเห็นก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนั้นห่มผ้าแค่ส่วนบน แต่ทว่าส่วนร่างแม่งโอ้โหเห็นเต็มเต็มแต่ทว่าพระเอกนั้นก็คิดว่าผู้หญิงคนที่นอนอยู่บนเตียงนั้นคือแฟนของเขาพระเอกแม่งรีบถอดกางเกงอย่างเร็วแล้วก็วิ่งเข้าไปโฮราโฮราทันที โดยที่ไม่ได้มองหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยว่าเธอนั้นเป็นใคร แต่ทว่ามิซุกินั้นพอโดนเข้าไปแล้วโอ้โหก็ต้องตะโกนออกมาว่าอีหยังวะเฮ้ย มิซุกิได้หันกลับไปแล้วก็พูดออกไปว่าโอ้ยบักหลาเฮ็ดอีหยังนอดูหน้าฉันด้วยว่าฉันนั้นไม่ใช่แฟนคุณ โอ้โห เล่นดันเอาดันเอาขนาดนี้ไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย และพอแฟนของพระเอกนั้นกลับมามิซุกินั้นก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกน้องสาวเธอแต่อย่างใดและพอเช้าวันต่อมามิซุกินั้นได้กลับไปแล้วเธอแค่มาขอนอนอยู่กับน้องสาวแค่คืนเดียวเท่านั้น และเช้านี้แฟนของพระเอกนั้นได้เข้ามาปลุกพระเอกที่นอนอยู่ในสภาพที่หลุดตูดโอ้โห นอนได้ยังไงเนี่ยเก่งหลุดตู้แฟนของพระเอกนั้นได้เข้ามาพูดว่านี่นี่ตื่นได้แล้ววันนี้เธอต้องไปโรงเรียนไม่ใช่เหรอฉันต้องขอโทษด้วยนะที่เมื่อวานพี่สาวของฉันมาขอนอนอยู่ที่นี่ด้วยเธอเลยต้องมานอนอยู่ที่โซฟาเลยไปไปรีบไปโรงเรียนได้แล้วถ้าเธอกลับมาเมื่อไหร่ฉันจะให้เธอจูอาโฮราโฮราฉันอย่างเต็มที่และพอพระเอกได้ยินอย่างนั้นความเซียนของเขาก็พุ่งกระฉูดไปที่เลเวล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหแม่งโคตรเซียนพระเอกนั้นก็ตอบกับแฟนของเขาไปว่าพอดีว่าฉันมีเรียนบ่ายนะฉันขอนอนต่ออีกแป๊บนะถ้าฉันตื่นเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะรีบไปและรีบกลับมาทันทีเลยแล้วจากนั้นพระเอกนั้นก็นอนต่อและพอเขานอนไปสักพักเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาและเขาก็ต้องพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั้นมาก้มหาอะไรไม่รู้อยู่ที่ใต้โซฟาและท่าก้มของเธอนั้นผมขอพูดเลยว่ามันก็คือท่าหมานั่นแหละพอพระเอกเห็นแบบนั้นเขานั้นก็ทนไม่ไหวควักอาโคยออกมาบุกเข้าไปโฮราโฮราโฮราทันทีโดยที่ไม่ได้มองหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยว่าว่าเธอนั้นเป็นใครเล่นโฮราโฮราแบบไม่สนโลกเลยและที่สุดจัดไปกว่านั้นพระเอกเล่นเข้าไปปล่อยข้างในเลยโอ้โหแม่งโคตรอิจฉาและในจังหวะที่พระเอกนั้นเสร็จแล้วเขานั้นก็ต้องรีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องทันทีก็เพราะว่าแฟนของเขานั้นกลับมาแล้วแฟนของพระเอกนั้นได้เข้ามาถามกับนางเอกว่านี่นี่พี่เห็นแฟนหนูบ้างไหมนางเอกนั้นก็ตอบกลับไปทันทีว่าอืมฉันก็ไม่รู้สิว่าเขานั้นอยู่ไหนและแฟนของพระเอกก็พูดขึ้นมาว่าอืมงั้นฉันขอตัวก่อนนะเดี๋ยวจะไปเรียนสายถ้าพี่เห็นเขาแล้วก็บอกเขาด้วยนะว่าอย่าไปเรียนสายช่วงนี้เขาโดดบ่อยด้วยและพอแฟนของพระเอกนั้นพูดจบเธอนั้นก็เดินจากไปและพอน้องสาวของเธอไปแล้วมิสุกิก็ไม่รอช้าเธอนั้นบุกเข้าไปในห้องของพระเอกทันทีและพอพระเอกเห็นเธอเข้าพระเอกก็รีบคุกเข่าและขอโทษทันทีขอโทษจริงๆพี่ผมขอโทษพระเอกก็อธิบายกับนางเอกไปว่าพอดีว่าผมนั้นไม่ได้จูอ้ากับน้องสาวพี่มานานแล้วผมเลยหน้ามืดตามัวไปหน่อยผมต้องขอโทษพี่จริงๆนะแต่ทว่ามิสุกินั้นก็แซวพระเอกมาว่าเธอนี่เสร็จเร็วนะแล้วจากนั้นเธอก็ไม่รอช้าเธอถอดชุดแล้วบุกก็หาพระเอกทันทีและฉากนี้พระเอกก็ทนลีลาเย้ายวนของนางเอกไม่ไหวและฉากนี้ก็กินเวลาไปโคตรนานจุอาจุอาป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 าโฮราโฮราโฮราและตั้งแต่วันนั้นมิสุกิก็แวะมาพักที่บ้านของน้องสาวทุกๆวันและทุกครั้งที่น้องสาวของเธอนั้นเผลอเธอนั้นก็จะมาจูอาโฮราโฮราโฮรากับพระเอกนั้นตลอดไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำห้องนอนหรือว่าห้องครัวทุกครั้งที่แฟนของพระเอกนั้นเผลอเธอนั้นก็จะจูอากับพระเอกและโฮราโฮรากันอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายมิสุกินั้นก็ต้องกลับและเธอก็พูดกับน้องสาวของเธอไปว่าฝากดูแลแฟนของเธอดีๆนะฉันขอแวะมาที่นี่บ่อยๆอีกได้ไหมและน้องสาวของเธอก็พูดออกมาว่าได้สิพี่จะแวะมาตอนไหนก็ได้นะและสุดท้ายนางเอกก็ยิ้มเปยๆและหนังก็ตัดจบทันทีโอ้โหนางเอกเรื่องนี้ผมว่างานก็ดีอยู่นะแต่ถ้าว่าใครรู้ชื่อของผู้หญิงอีกคนแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมชอบคนนั้นมากกว่างั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่วันหน้าบ๊ายบาย